ทุกคนขนม LOL ออกใหม่อีกแล้ว ตัวนี้เขาจะแถมกิฟต์รูปโบด้วยนะ มาลุ้นกันว่าเบจะได้สีอะไร ตัวนี้เบได้สีฟ้า มาลุ้นอีกกล่องกัน มาดูขนมกันก่อนนะ ตัวขนมเขาก็จะเป็นบิสกิตรูป LOL ตัวนี้อร่อยมากเลยนะ อีกสีหนึ่งเบได้เป็นสีขาว สวยทั้งสองสีเลย ทุกคนสุ่มได้สีอะไรกันบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อยนะ แล้วเขาก็แถมสติกเกอร์ด้วยนะ ทุกคนขนมออกใหม่อีกแล้ว ตัวนี้เขาแถม hairpiece กับกิ๊บติดผมนะ มาลุ้นกันว่าเบจะได้สีอะไร ตัวนี้เบได้เป็นสีเขียว กิ๊บสีส้ม มาลุ้นกล่องต่อไปกัน ตัวนี้เบได้ผมสีม่วง กับกิ๊บสีเขียว มาลองติดผมกันดีกว่า เขาก็จะเป็นกิ๊บมาแบบนี้นะ เราก็ติดลงไปบนผมได้เลย โอ้โห อันนี้สีเขียวเหนียวซับมาก ถ้ายาวไปเราก็ตัดได้นะ ตัดให้พอดีกับผมเลย ตัวกิ๊บเขาก็น่ารักนะ สีสันสดใสมากเลย มีใครสุ่มได้สีอะไรกันบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อยนะ ทุกคนขนมดาบพิฆาตอสูรออกไหม ตัวนี้เขาจะแถมการ์ดดาบพิฆาตอสูร มีให้สะสมหลายแบบเลย มาดูขนมกันก่อนนะ ตัวขนมเขาจะเป็นรูปดาว ตัวนี้กรอบอร่อยมาก มาลุ้นการ์ดกัน โอ้โห แกะมาข้างหลังก็คือสวยแล้ว เขาเป็นลายพิมพ์นูนด้วยนะ งานดีมาก ตัวนี้เบได้โอบาไนเป็นแบบสะท้อนแสงสวยมากเลย ตัวนี้เบได้เป็นแบบ3คน ไปลุ้นอันต่อไปกัน ตัวนี้ได้เป็นอุซุยเทนเงนเท่มาก ลุ้นอันสุดท้ายแล้วนะ ว้าว ตัวนี้เบได้เป็นทันจิโร่ชอบมากเลย ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรทุกคนชอบตัวละครตัวไหน คอมเมนต์บอกเลยนะ ทุกคนขนมโพนี่ออกใหม่อีกแล้ว ตัวนี้เขาแถมสายรัดข้อมือด้วยนะ มาลุ้นกันว่าเบจะได้สีอะไร มาดูขนมกันก่อนนะ ตัวขนมเขาสกรีนลายโพนี่ด้วย ในกล่องเขาก็จะแถมข้อมือกับสติกเกอร์ ตัวนี้เบได้สีเหลือง มาลุ้นกล่องต่อไปกัน อีกอันไปได้สีเขียว น่ารักทั้งสองสีเลย มาลองใส่ข้อมือกัน ทุกคนมันน่ารักมากเลย สุ่มได้สีอะไรกันบ้าง คอมเมนต์บอกเลยนะ ทุกคนไปเจอแก้วเจ้าหญิงมาน่ารักมาก ลายแก้วของเขาเป็นลายเหมือนขยับได้ มาดูขนมข้างในกัน ข้างในเขาก็จะเป็นบิสกิตรูปเจ้าหญิง มีใครรู้ชื่อเจ้าหญิงบนลายขนมนี้บ้าง คอมเมนต์บอกเลยนะ ถ้าใครตอบถูกต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้เจ้าหญิงดิสนีย์แน่เลย ทุกคนขนมออกใหม่อีกแล้ว ตัวนี้เขาแถมยางรัดผมสุดเก๋ด้วยนะ มาดูกันว่าเบลจะได้สีอะไร เบลได้เป็นสีม่วงเหลือง ในกล่องเขาก็จะมีลูกอมรสสตรอเบอรี่ด้วย มาลุ้นอีกกล่องกัน อ้าว ตัวนี้ได้เหมือนกันเลย มาลองติดผมกันดีกว่า เขาจะเป็นเกลียวยืดๆแบบนี้เลย ปัดห้อยข้างล่างด้วยนะ เราก็จับผมพันๆไปแบบนี้เลย ทุกคนทำเองมันก็จะอันใหญ่ๆแบบนี้ต้องขอให้คนมาช่วยแล้ว เสร็จแล้วค่ะทุกคนน่ารักมาก มีใครสุ่มได้สีอะไรกันบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อยนะ ทุกคนเบลเพิ่งรู้ว่ามันมีผมไฮไลท์แบบนี้ด้วยอะตัวนี้เบลเลือกมาเป็นชายสีชมพู เขาจะมีกิฟต์ให้เราติดผมแบบนี้เลยนะ มาลองติดกันเลยดีกว่า เราก็แบ่งผมออกไปแบบนี้ก่อนนะ แล้วก็ติดลงไปบนผมเลย ทุกคนมันติดง่ายมากนะ ตัวไฮไลท์ยาวไปเราก็ตัดได้นะ ผมเบลเหมือนทำไฮไลท์เลยอะเหมือนจริงมากเลย ต่อไปไม่ต้องย้อมผมแล้วดีอะ